สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ เซลล์ตวงตี้นะคะ ชื่อเพจก็มิตซูลพบุรี สาขาดงจำปา by ตวงตี้นั่นเองนะคะ คงจำกันได้เนาะคลิปนี้นะคะเราจะมาปล่อยรถตัวแคปเตี้ยกระบะนะคะ จะเป็นรุ่น GLX นะคะ เป็นตัวท็อปของเรานั่นเอง ตัวนี้จะเป็นตัวยอดฮิตมากๆเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาพบกับลูกค้ากันนะคะ วันนี้ลูกค้าฤกษ์งามยามดีนะคะ มารับรถกับเซลล์ตวงตี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ลูกค้าชื่อคุณอะไรคะ
คุณชาญวิทย์ครับ
คุณชาญวิทย์นะคะ คุณชาญวิทย์นี่เป็นคนจังหวัดอะไรนะคะ
ชัยภูมิครับ
ชัยภูมินะคะ ก็คือจังหวัดไหนก็ซื้อรถกับเราได้นะคะ ลูกค้าขอแค่ทักเพจเราเข้ามานะคะ ซื้อรถได้ทั่วประเทศทุกจังหวัดเลยนะคะ มีความรู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้มารับรถกับตวงตี้
ดีใจครับ
ดีใจนะคะ ได้รับรถแล้วเนาะก็ก่อนหน้านี้ลูกค้าได้ไปทำสัญญาที่อื่นมา
ครับผม ครับ
แล้วเกิดอาการเป็นไงคะ โดนใช้เงินเยอะกว่าเดิม
ครับผมได้เพิ่มเงินขึ้น
โอเค เพิ่มเงินเยอะเนาะ
ครับ
โอเค แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยววันนี้ก็เราก็แก้เคสให้ลูกค้ากันแล้ว ก็ได้รับรถอย่างสมปรารถนานะคะ
ครับ
แล้วก็มีความรู้สึกดีใจวันนี้ที่ได้รับรถกับตวงตี้แล้วนะคะ ก็ขอให้ลูกค้ารวยๆเฮงๆนะคะ หลังจากรับรถไปแล้วก็ขอให้ลูกค้าเดินทางปลอดภัยนะคะ ขอบคุณนะคะ
ครับ